โอ้ ปู่ปาริจิตนาคราชยามค่ำคืนครับนี่ครับโอ้โอเคเลย โอเคภาพปักแล้ว อืม เนี่ยองค์ปู่นะครับ เห็นนะครับ โอ้อ่านไม่ทันไม่ทันเลยครับ นะครับองค์ปู่ปาริจิตครับผม นี่ครับ คุณ กัปตันนะครับกัปตันหมอหนุ่มถูกหวยกี่แสนครับอ๋อเป็นของ เอฟ ซี นะครับคุณผมนะครับสวัสดีค่ะคุณพาครับสาธุครับคุณยงครับสวัสดีครับคุณเท่าจอมซนนะครับเสียงฝนใช่ไหมครับใช่ครับเสียงฝนกระทบตรงอ่าสังกะสีหมอหนุ่มครับเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเลยครับเนี่ยครับก็ คนที่มีจิตศรัทธาเขาก็มาอยู่ตรงหน้าปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเนี่ยนะครับ เราก็ได้เห็นกันนะครับว่านะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ อ่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ครับ นี่ครับ นะครับ คุณไทยพิกเซลครับสวัสดีครับหมอหนุ่มรวยๆครับคุณสุมาลีนะครับสู้ๆครับหมอหนุ่มครับผมคุณก้าวจอมโซนครับเพิ่งเข้ามาค่ะใช่เสียงฝนตกใช่ครับผมคุณแคทบุบ บุบสะบงนะครับสะอาดครับผมใจรัวๆคุณปุ๋มครับสวัสดีครับคุณ กัปตันครับสวัสดีครับ อ่านี่ก็ผมก็ไม่ได้อ่านตั้งแต่แรกนะคุณแม่นุ่นชาแนลหมอหนุ่มสวัสดีจ้าแม่นุ่นชาแนลนะครับสวัสดีนะครับ ครับแม่นุ่นชาแนลเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกไล่ๆนะครับคุณการชราอินเมืองสวัสดีค่ะ คุณ พรทิพย์ มน ชอบสาธุค่ะคุณการชราอินเมืองภาพสวยมากๆค่ะ คุณอ้นหาดหานครับสาธุครับคุณส้มเจี๊ยบสวัสดีครับหมอหนุ่มก็บรรยากาศตอนนี้นะครับก็สาธุกับทุกคนนะครับนี่ครับ ที่มากราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็หมอหนุ่มน้ำตาก็จะไหลนะครับเพราะว่าหนึ่งอยู่กับปู่ปาริจิตนาคราชเสียงฝนโปรยปลาย ยามค่ำคืนนะครับ ร่มเย็น เย็นมากๆเลยครับตอนนี้ครับก็จะมีหมู่แมลงออกมาบินชมความงามของปู่ปาริจิตแล้วครับนั่นแหละครับ หมู่แมกไม้ครับหมู่แมกไม้ อ่าสวัสดีครับคุณอ้นหัดหานนะครับคุณส้มจี๊ดสวัสดีครับคุณส้มจี๊ดสาธุครับคุณ ซาเล็ตนะครับสาธุสาธุครับ ครับสาธุครับ คุณลำพึงนะครับอ้าวลั่น ครับ หมอหนุ่มบรรยากาศดีครับค่ำคืนนี้ครับเพราะผมคุณการพาสดนะครับเข้ามาดีไหมครับหมอหนุ่มเข้าดีครับคุณเนเน่จังนะครับสวัสดีครับคุณไทยพิกเซลคนน่ารักครับผม <laughs> คุณเนเน่จังนะครับ คุณสุมาลีครับคงแล้วนะครับกดให้แล้วจ้าครับผมนี่คนก็เริ่มจะเข้ามาดูกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่บรรยากาศครับบรรยากาศเดี๋ยวหมอหนุ่มขอดูมือถือก่อนเนาะ อืม นี่ครับ สองศูนย์ สวัสดีทุกท่านนะครับ หลวงปู่สวยครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ สวัสดีทุกท่านนะครับ คุณเนเน่จังครับสวัสดีครับคุณไทยพิกเซลครับ คุณก้าวจอมซนถือร่มไปถ่ายใกล้ๆดูครับ <laughs> ก็หมอหนุ่มไม่มีร่มครับอ่าหมอหนุ่มถ้าหมอหนุ่มออกไปก็คงจะ <laughs> เรียบร้อยครับผมคุณมูมูครับหมอหนุ่มมีภาพช็อตเด็ดให้ดูเรื่อยๆครับผม อยากดูใกล้ๆไหมครับนี่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆครับ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะ อ่าแป๊บนึงนะ ก่อนนะครับ ผมจะซูมให้ดูใกล้ๆ แป๊บนึงนะครับ ดูว่ามันเป็นยังไงก่อน อย่าให้มาทำพิธีเชิญพ่อปู่อีกนะครับผม ก็อันนี้เขามาถวายครับถวาย แป๊บนึงนะครับ นี่ครับนี่คืออะไรครับใกล้ๆเลย นี่ครับมีดอกไม้ครับ คืออะไรเนาะ มองก็ไม่ค่อยชัดเนาะฝนมันลำไรครับ อืม แป๊บนึงครับ ปั๊บ อืม องค์ปู่องค์ปู่ เห็นเนาะ เขาจุดธูปขอเลขกันด้วย <laughs> ดูดวงไทย เรืองพงครับผม อ่าเขาจุดธูปขอเลขกันเนาะ เลขอะไรกันเนาะอ่า ใครทำอะไรใครทำอะไร มองไม่เห็นเนาะ นะครับมาดูตรงปู่ไปจิตครับ มาหาเลขทำอะไรกัน หาเจอหรือเปล่าครับ <laughs> คุณสีดาครับสาธุสาธุครับ ก็มาชมความงดงามของปู่แม้ จะกั้นเส้นหรือยังไงก็เส้นก็ไม่สามารถกั้นกลางเราได้นะครับเนี่ยนะครับ คุณพุทธาครับผมจะรัวๆครับคุณ เอส เอส โอ โอ นะครับชูนะครับคุณ กัน พา นะครับ กันประสุทธิ์ คนอ้วนใส่ชุดขาวที่ไม่หวังดีคนก่อนเลยครับไม่แน่ใจครับ <laughs> ก็ ดวงใจคอนรอนนะครับใครทำอะไรครับเพิ่งเข้ามาก็มีคนนำบายสีมาอ่ามาถวายพระปู่นะครับ มาแก้บนหรือยังไงเนี่ยนะครับพอเราไม่ได้เข้าไปเพราะว่าหนึ่งฝนตกสองฟ้าคึกขนองขึ้นมาครับมันจะ <laughs> อันตรายหรือเปล่าเนาะเราก็อยู่ตรงนี้ดีกว่านะแต่ว่าพระปู่ปาริจิตคุ้มครองทุกคนนะครับครับผม คุณดวงใจครับคนคนนะครับใครนำมา ครับคุณยาย่านะครับเขาสาปแช่งคนทำร้ายน้อง <laughs> คุณดวงฤทัยนะครับ เขาจุดธูปขอเลขกันด้วยโอ้โห คุณการพัดสุดนะครับก่อนก็คนอวน หมอหนุ่มซูมชัดดีกล้องชัดทะลุมิติครับผมใครจะวิกเต้ครับ มัน ถ้าน้องสมมติยังมีชีวิตอยู่นะครับ อย่าให้มาในพิธีเชิญมาผลนะครับอ่ามาจากไหนกันคะมาจากไหนกันคะคุณดวงฤทัยก็เดี๋ยวหนุ่มก็ยังไม่ได้สอบถามนะครับเพราะว่าไม่ได้เข้าไปใกล้ๆนะครับเพราะว่าหนึ่งให้เขาทำเอ่อตามพิธีของเขาเนาะเพราะว่าเราไม่อยากรบกวนเขาเนาะครับ พอเขาเห็นหมอหนุ่มเดี๋ยวเขาก็จะกลัวนะว่าไอ้หมอหนุ่มมาอีกแล้วครับหมอหนุ่มมาอีกแล้วมาเปิดหนีดีกว่านะครับเราก็จะให้เขาเป็นส่วนตัวนะครับก็เขาไม่ได้เข้าไปข้างในครับก็หมอหนุ่มก็จะอยู่สงบเงียบตรงนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเขาหมอหนุ่มเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวเขาจะวิ่งหนีหมอหนุ่มหรือว่าเขาจะตกใจหมอหนุ่มเพราะว่าหมอหนุ่ม <laughs> มันมีอ่าอ่าได้เขาได้ดูหมอหนุ่มดีกว่าครับเดี๋ยวเขาดู ปะปะปะอะไรนะปฏิมามาสักอะไรประมาณนะครับ เดี๋ยวเขาจะตกใจหมอหนุ่มหมอหนุ่มก็แอบไม่ได้แอบครับคือถ่ายตรงนี้ดีกว่าเนาะให้เขาสบายใจนะเดี๋ยวเข้าไปปุ๊บเนี่ย เขาบอกอ้าวหมอหนุ่มมาเออขอโทษนะคะหมอหนุ่มหนูไม่ได้ทำอะไรนะคะหนูมาแค่กราบไหว้หนูมาทำบายศรีเอ่อเกี่ยวกับอ่าพ่อปู่ปาริจิตหรือขอพรอะไรก็แล้วแต่นะบางทีเขาเห็นหน้าหมอหนุ่มทุกคนอย่างนี้เห็นหน้าหมอหนุ่มจะกลัวหมอหนุ่มเอ๊ะเป็นอะไรเนาะผมบอกว่าถ้าคุณมาดีผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่คุณอย่าเอาดวงจิตปู่ปาริจิตไปแต่ว่าเขาไม่ได้เอาดวงจิตปู่ปาริจิตไปนะครับวันนี้เขามาขอพรปู่ปาริจิตนะครับน่าจะน่าจะใช่เนาะเพราะเขาไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ครับผม ครับ ถูกต้องครับยาย่าครับผมคุณ สมบัตินะครับคุณพินนะครับจ้า หนุ่มทำอะไรนั้นฝนตกบ่อหนุ่มเลขอะไรบ้าง <laughs> ก็บอกหน่อยเด้อเดี๋ยวก็จะถามกับต้นฮักกกอกนะครับว่าเลขอะไรนะครับ <laughs> ให้ต้นฮักกกอกอยู่ตรงนู้นก่อนเนาะ ครับ ครับดวงฤทัยครับดีจ้าหมอหนุ่มสวัสดีครับคุณพินนะครับคุณพิน จ้าหมอหนุ่มทำอะไรให้ฝนนะครับ คุณโยครับคุณโยกดไลค์ให้แล้วนะคะแอดครับผม คุณเอเอนะครับตอนกลางวันทำไมไม่มากันนั่นแหละครับก็ มาขอตอนนี้มันมันขลังครับมันขลังไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ จะมีสัมภเวสีออกมามันจะขลังครับก็ใครจะมาทำอะไรตรงนี้หมอหนุ่มจะไม่ออกไปนะครับเพราะออกไปเมื่อไหร่เขาจะตกใจหมอหนุ่มหมอหนุ่มมาแล้วตัวใครตัวมันหมอหนุ่มชอบมา สอดส่องว่าใครคือใครอะไรยังไงนะครับเพราะว่าหนึ่งเราจะไม่เข้าไปยุ่งเขาเขาก็ไม่เข้าไปยุ่งด้านในนะครับเขาจะอยู่ด้านนอกกันครับครับ ขออะไรก็แล้วแต่นะครับหมอหนุ่มเปรียบเสมือน คนซุ่มยิงครับผม <laughs> ประมาณนั้นแหละครับ ก็เกรงใจครับเกรงใจครับถ้าหมอหนุ่มเข้าไปเมื่อไหร่ครับเขาจะประมาทนิดนึงครับเขาจะประมาทว่าหมอหนุ่มจะจับผิดอะไรยังไงครับเพราะว่าหนึ่งผมให้เกียรติเขาก่อนนะครับถ้าคุณมาถูกต้อง ไม่ได้ทำอะไรที่ น่าจะเอาดวงจิตปู่ไปผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแต่ถ้าคุณมาแบบวันนั้น ผมก็จะไม่ยอมนะครับผมต้องรักษาปู่ปาริจิต เป็น อารักขาของปู่ไว้นะครับ ครับ คุณมีนะครับคุณมีครับ อ่าสวัสดีครับคุณไทยพิกเซลครับหมอหนุ่มค้นหาไล ไลฟ์ของช่องไทยพิกเซลคัดลอกมาปักหมุดช่องหมอหนุ่มให้หน่อยครับผมไทยพิกเซล คุณการ ปาสุดนะครับไม่ต้องกลัวหมอหนุ่มเขามาเราไม่ต้องเกรงใจหรอกเพราะเราไม่รู้ครับผมดีวีวีครับ หมอหนุ่มเมื่อไหร่มีคลิปนวดอีกครับก็ ต้องให้ปลดล็อกการโควิดนะครับพี่นัทใจดีนะครับหมอหนุ่มพยักร้ายศูนย์ศูนย์เจ็ดครับก็หนุ่มจะตรวจสอบว่ามาทำอะไรยังไงนะครับก็วันนี้ก็เขานำบายสีมาสวยสดงดงามครับเป็นช่อใหญ่ๆเลยครับหลายชั้นเลยครับกราบขอบพระคุณปู่ปาริจิตนาคราที่มีสิ่งดีให้กับทุกคนได้ดูนะครับนี่แหละครับ ปู่ไปจิตนาคราชสวยงามครับยามค่ำคืนนะครับ ครับ นะครับคุณวีนะครับวันพระองค์สวยสง่าจังหมอหนุ่มใช่ครับ สวยสง่าครับสวยสง่าครับ นี่นะครับคนก็มาดูกันครับคนมาดูกันครับอยู่กันรอบๆนี้ครับมาดูอยู่ในร่มกันก็เยอะนะครับ ครับ คุณสำลี วิยะสังวรอะไรหนึ่งสี่เก้าคืออะไรครับวินวีวีหนึ่งมีช่องอื่นถ่ายเปล่ามีครับมีช่องต้นฮักกอกลองเข้าไปดูนะครับต้นฮักกอกครับเขาถ่ายได้หรือเปล่า คุณกันพาสุนนะครับคนดีไม่น่า <laughs> อยู่กลางคืนนะครับคุณ อารยานะครับสาธุสาธุครับคุณจอบบุญนะครับสาธุครับคุณอารยานะครับสาธุสาธุครับนี่ครับ ก็เข้าไปดูช่องต้นฮักดูก่อนครับว่าเขาถ่ายอะไรได้มั่งครับคุณพี่นัทใจดีครับหมอหนุ่มพยัคฆ์ร้ายศูนย์เจ็ดคุณวีวีหนึ่งหมอหนุ่มเมื่อไหร่อยู่นี้ครับคุณกันพัฒน์ครับ ครับ คุณบ่าวชายนะครับอินฮ่องกงหมอหนุ่มเปรียบเสมือนพลซุ่มยิงหรือเปล่าคุณจีทีนะครับสวัสดีครับ คุณสุนิสาครับหนึ่งสี่เก้าคืออะไรเราก็ไม่เข้าใจคุณกันปาสุนนะครับ เราไว้ใจใครไม่ได้เพราะมากลาบไหว้อะไรกลางคืนครับมาไหว้อะไรกลางคืนครับอ่ากลับรถไปแล้วครับ นี่นะครับบรรยากาศยามค่ำคืนครับไปแล้วครับ โอ้ มีไฟแสงปริบๆด้วยครับ บรรยากาศน่าเกรงขาม <laughs> น่ากลัวเหลือเกิน <laughs> โอ้ย คุณมีครับหนึ่งสี่เก้าก็ยังไม่รู้อะไรครับคุณสมนะครับถูกต้องครับ ยาย่านะครับ คุณพินก็อ่านไปแล้วนะครับ จ้าหนุ่มทำอะไรนั้นฝนตกบ่อ คุณอนุไทยดีจ้าหมอหนุ่มคุณโย กดไลค์นะครับคุณเอเอนะครับคุณนาตาลีนะครับขอมาขอพรสิ่งให้ดีๆจากคุณอนุไทยแม่ผู้ใหญ่ก็อยู่ถ้าเป็นคนนั้น YouTube ต้องจำกันได้ใช่ครับแม่ผู้ใหญ่ก็อยู่ครับผม ผมเอเอครับไม่มีมีดไม่มากันนะ <laughs> ไม่ไม่มืดไม่มากันเนาะ คุณยาย่าสาบแช่งคนทำได้ครับอ่า คุณ อรยานะครับสาธุครับคุณอรยาสาธุครับคุณจิดาภาครับห้าเจ็ดสองหนึ่ง ลาววันนี้สามเจ็ดหนึ่งสองลดลุงโอ้คืออะไรเนาะ <laughs> คุณวีวียุงเยอะเปล่าเยอะครับ คุณนัทธนันนะครับสวัสดีแอดหนุ่มสี่หนึ่งเก้าดูมาแล้วช่องบ่าวต่อยอ๋อสี่หนึ่งเก้านะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนสี่หนึ่งเก้า <laughs> มัน มันอะไรอายุไอ้วันเกิดลุงพลนะวันเกิดลุงพลนะ ไอ้ไม่ใช่วันเกิดลุงพลเนี่ยพศเกิดลุงพลหนึ่งเก้าและไอ้สี่นี่มันคืออะไรเนาะสี่เดี๋ยวก่อนเนาะ สี่ชั้นหรือเปล่ามันเป็นใบสีสี่ชั้นส่วนพศเกิดลุงพลสิบเก้าแน่ๆเลยเพราะใบสีหนึ่งสองสามสี่ สี่ชั้นหรือเปล่ามันมีสี่ชั้นเนาะ เมื่อกี้เห็นว่าทำอยู่ประมาณสี่ชั้นน่าจะใช่เนาะ เห็นก็ทำอยู่ข้างๆอยู่แล้วหมอหนุ่มก็ไม่ได้สังเกตเลยนะเพราะว่าอยู่ดีก็มีอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาถึงหน้าปู่ปาริจิตนาคราชเลยตกใจตกใจเพราะว่าหมอหนุ่มกำลังซุ่มดูอยู่ครับมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยหมอหนุ่มก็ไม่กล้าเดินออกไปครับเพราะว่าประเด็นหมอหนุ่มมันเยอะครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะไรมายังไงครับหมอหนุ่มก็ต้องแอบอยู่ในร้านหมอหนุ่มก่อนนะครับให้ดูว่าให้ดูให้รู้ให้เห็นก่อนว่าอะไรคืออะไรนะครับนั่นแหละครับ มีใครคนหนึ่งครับไปอยู่ตรงนู้นแล้วครับไปตรงบายสีนะครับเราก็มองไม่เห็นหรอกครับเพราะตูดโด่งมาทางนี้เลยครับ <laughs> คนป่ะครับน่าจะเป็นคนเนาะ มีเต้าอี้อยู่นะ นัชนันภูขมาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าโอ้ยอย่าวันวันพึ่งยังอยู่ไหมอยู่ครับอยู่ใต้คางปู่ครับ คุณอรุณทิพย์ครับจันทราสาครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่ายังไงครับ อ่าสี่หนึ่งเก้ามันมายังไงเนาะไปใครไปดูของบ่าวต่อยใช่ไหมครับบ่าวต่อยได้สี่หนึ่งเก้าแล้วครับ คุณรถลุง สามหนึ่ง สองเจ็ดอ๋อรถลุงนะครับคุณพศเกิดลุงพล ห้าหนึ่งเก้าเอ้ยไม่ใช่พศเกิดลุงพลสองห้าหนึ่งเก้าใช่แต่ว่าเมื่อกี้บ่าวต่อยเขาบอกว่า ได้ อะไรสี่หนึ่งเก้าใช่ไหมหรือหนึ่งสี่เก้างงหมดแล้วเนี่ยเลขทูบค่ะหนึ่งสี่เก้ามะกี้บานสีระบายสีได้ยังไงเนี่ยหนึ่งสี่เก้าใช่ไหม เออหนึ่งสี่เก้ามันมายังไงหนึ่งสี่เก้าเดี๋ยวก่อนหนึ่งสี่เก้าอ่ะ คุณนัทธนันนะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งโอ้เอาคนใหญ่แล้วครับคุณรัตนาครับป้าเป็นกำลังใจให้นะครับอยู่ที่ เป็นห่วงนะเดี๋ยวก่อนนะ เก้า เดี๋ยวก่อน วันนี้เลขทะเบียนรถเดี๋ยวก่อนนะผมนึกก่อนเลขทะเบียนรถ กรมป่าไม้ที่นำเสาหลัก แดงขาวแล้วก็นำผ้า เทปที่ปิดล้อมรั้วเลขทะเบียน เก้าเจ็ดศูนย์สี่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแปลงก่อนมันยังไงเก้าเจ็ดศูนย์สี่นะ ที่รถรถของ กรมป่าไม้ เก้าเจ็ดศูนย์สี่น่าจะใช่เนาะเดี๋ยวดูอีกรอบนะครับอีกรอบก่อน เพราะผมซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่งใบครับ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นเลขทะเบียนของเอ่อรถกรมป่าไม้ที่เอาไม้มาตอกหลัก ทั้ง รอบปู่ปาริจิตนาคราชเดี๋ยวผมดูลอตเตอรี่ครับเพราะว่าใช่หรือเปล่า ผมซื้อไว้สี่ตัวเลขท้ายเลขทะเบียนของ รถกรมป่าไม้นะนี่ครับกรมป่าไม้ เลขทะเบียนนี้ครับอุ้ย นี่เลขทะเบียนกรมป่าไม้ครับมันเลขข้างหลังนะ เก้าเจ็ดศูนย์สี่ครับเลขทะเบียนเก้าเจ็ดศูนย์สี่ เป็นเลขทะเบียนของกรมป่าไม้นะครับรถของกรมป่าไม้เก้าเจ็ดศูนย์สี่ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะเราก็ซื้อไว้ก่อนนะครับนี่ครับ มันเป็นรถเลขทะเบียนกรมป่าไม้เก้าเจ็ดศูนย์สี่รถเลขทะเบียนที่นำเอ่อผ้าเทปไม่ใช่เขาเรียกอะไร เชือกเชือกเทปดิแล้วก็นำหลักหลักไม้ขาวแดงมากั้นรอบปู่ปาริจิตนคราชผมก็เลยซื้อเก้าเจ็ดศูนย์สี่ไว้นะครับไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าเนาะก็ดูไปกินแต่ข้างหน้าดันกลายเป็นอายุ ลุงพลสี่ห้า <laughs> ส่วนเก้าเจ็ดศูนย์สี่ก็ผสมผสานกันดูครับว่าออกไม่ออกก็แล้วแต่ครับ มันก็ไม่รู้ยังไงนะครับต้องดูเป็นไงบ้างและไอ้ดันชุดที่สี่เก้าอีกมันก็เลยงงครับเมื่อกี้ได้หนึ่งสี่เก้าใช่ไหมครับ อ่าที่บ่าวต่อยครับหมอหนุ่มก็คงจะแทงหวยอยู่ในลอตเตอรี่เนี่ยครับวนไปวนมานะครับครับผม ครับเลขธูปในบายสีข้าวหมอ หนุ่มสี่เก้าอ๋อสี่เก้าแล้วผมซื้อเลขลอตเตอรี่นะครับชุดที่สี่เก้านี่ครับ นี่นะครับแล้วก็ เลขข้างบนก็คือเลขทะเบียนรถของกรม ป่าไม้ เก้าเจ็ดศูนย์สี่เลขทะเบียนเขาเนาะที่เขานำ ไม้หลักมาตอกล้อมรั้วของปู่ปาริจิตกับเชือกครับเชือกเชือกเทปกาวนี้นะฮะเชือกอะไรกั้นเนี้ย ดำดำเหลืองเนี่ยครับ เลขทะเบียนเก้าเจ็ดศูนย์สี่เลขทะเบียนเขาเนาะส่วนไอ้ชุดสี่เก้าเนี่ยก็ดันไปตรงกับหนึ่งสี่เก้าของที่เขาเขย่าหรือทำอะไรตรงบายสีตรงนู้นนะครับที่บ่าวต่อยเขาหนึ่งสี่เก้าใช่ไหม อ่าเดี๋ยวก็ว่านไปนะครับ ส่วนข้างหน้าก็เป็นสี่ห้าอายุลุงพลนี่โอ้งง อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อะไรนะ เก้าเจ็ดศูนย์สี่ อ่าสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านนะครับคุณประหยัดผิวแดงนะครับดีแล้วครับเขาล้อมแบบนี้ทำให้ อ่าดูขลังครับดูขลังนักท่องเที่ยวทั่วโลกก็จะดูปุ๊บโอ้โหเหมือนเหมือนวัตถุโบราณสมัยก่อนนะครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับพอเขารวมอย่างนี้ปุ๊บคนก็ยิ่งอยากมาดูอยากมาเที่ยวอยากมาเห็นกันนะครับเพราะว่ามันมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในเอ่อกกอก ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเราเนี่ยครับเรารู้สึกว่ามัน อลังการครับมันมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มี หน่วยงานราชการมาช่วย กั้นเขตในการให้ ทุกคนมาร่วมดูความสวยงามของปู่ปาริจิตนคราชที่เขาทำไว้อย่างนี้เพื่อไม่ให้สิ่งต่างๆเสียหายด้านในนะครับเราก็คิดในแง่ดีนะครับเราต้องขอบคุณ เกี่ยวกับหน่วยงานราชการครับที่ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่นะครับเราขอขอบคุณหน่วยงานราชการนะครับที่นำไม้มาเพื่อให้ รักษาปู่ปาริจิตเพื่อไม่ให้ เกิดการเสียหายนะครับเราต้องขอบคุณเขานะครับขอบคุณครับ <laughs> ที่ทำให้ ดูอลังการนะครับไม่ให้เข้าไป ไปโยกเยกอะไรต่ออะไรสิ่งของด้านในนะครับเพื่อเป็นการรักษาให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาดูความงดงามอยู่ ระหว่าง นอกถนนหรือว่าในเขตถนนนะครับ เขาจะมีเขตอยู่ตรงที่เทปูนนะครับนั่นแหละครับ สิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ครับ ครับใช่ครับ หมอหนุ่มไทยพิเซลอลังการงานสร้างองค์ปู่ใช่ครับพอเขามีรั้วกั้นให้นั่นแหละครับเราต้องคิดในสิ่งดีๆนะครับเป็นการกั้นเพื่อความสวยงามและอลังการทำให้ ดูเหมือน ที่เราไปเที่ยวที่ต่างๆเขาจะมีเส้นเหลืองใช่ไหมครับไม่ให้ไม่ให้เราเข้าไปเนี่ยแหละครับเขาป้องกันไม่ให้เราไปทำให้เกิดการเสียหายด้านในนะครับนั่นแหละครับเราต้องขอบคุณหน่วยงานราชการนะครับที่ทำให้โลกต้องจดจำสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกหนึ่งที่ที่มุกดาหารหรือบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารที่นี่นะครับขอขอบคุณลุงพลป้าแตนนะครับที่ทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ที่นี่นะครับ ครับกดแฮนะครับขอบคุณครับคุณธนาธนพรนะครับสวัสดีครับ คุณชิมชิมนะครับ สวัสดีจ้าเข้ามากดไลค์ให้ก่อนนอนจ้าขอบพระคุณครับคุณประหยัดผิวแดงครับใส่ใช่ครับใช่ครับ คุณไทยพิเซลหมอหนุ่มอลังการงานสร้างองค์ปู่ครับผมคุณประหยัดดีแล้วครับเขาล่อมแบบนี้ครับเป็นการทำให้เหมือนมีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอยู่ที่นี่นะครับการเป็นการกั้นแบบสวยงามครับทำให้ได้เห็นทุกรอบทิศนะครับเผื่อ เส้นเหลืองก็ทำให้เรารู้ว่าหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอยู่ที่นี่แล้วครับเนี่ยครับเขาบอกเป็นในๆครับว่าดิ่ง ได้ จะได้เห็นจะได้ชม ต่อไป นักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะมาเที่ยวกันดูเยอะแยะมากมายนะครับคุณนัทธนันครับคืนนี้แหละที่มาขนแม่สนุพี จิตโดน เป็นแสนค่ะหมอหนุ่มตอนนั้นยังให้ย่าอาชิลำถวายเลยอ๋อคนนี้แหละครับคุณการปา สุดนะครับขอให้หมอหนุ่มรวยๆเฮงๆครับขอบคุณครับ เลขทูปในบายสีข้าหมอหนุ่มอ๋อหนึ่งสี่เก้านะครับหนึ่งสี่เก้าครับ อืมหนึ่งสี่เก้าโอเค ครับหมอหนุ่มฉีดยายัง <laughs> ฉีดยาอะไรดีหมอหนุ่ม จะฉีดยาอะไรดีเนาะ คุณไทยวิเซลหมอหนุ่มเก้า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 เจ็ดเก้าโอ้โห ครับคุณแพงเพิงคุณทศนะครับ สวยจังเลยจ้าครับผมขอบพระคุณนะครับนี่ครับแล้วก็ดูนั่นนี้ครับ มีอะไรครับ คุณตุ๊กนะครับหมอหนุ่มงวดนี้ได้เลขอะไรเอาตามความรู้สึกของหมอหนุ่ม <laughs> มันตามรู้สึกความรู้สึกไม่ได้แล้วครับเพราะว่าหนึ่งก็ผมก็จะเล่นทะเบียนรถของ เอ่อเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ที่เขามาจอดเนาะครับ เป็นเป็นเลขทะเบียน รถที่ขนไม้มากั้น เขต ล้อมปู่นะครับแล้วก็มีเชือกสีเหลืองดำนะครับ ได้เปลี่ยน เก้าเจ็ดศูนย์สี่ใช่ไหมครับที่ผมบอกไปนะครับ นะ ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ บาต่อย บาต่อยได้เลขหนึ่งสี่เก้าเหรอ
ประมาณนั้นเลขทูปครับ
หนึ่งสี่เก้าป่ะ
เออหนึ่งสี่เก้า
อ๋อบาต่อยบอกว่าได้เลขที่ไปจุดตรงนู้นเนาะเลขทูบเนาะ ตรงใบสีที่ตรงปู่ไปจริงนะได้หนึ่งสี่เก้า
หรืออาจจะสลับกันก็ได้นะครับผม
นะครับ ใช่สลับก็ได้ครับอาจจะเป็น
สี่หนึ่งเก้าก็สลับด้วย
อ่าสี่หนึ่งเก้าเก้าเก้าหนึ่งสี่เก้าอะไรก็แล้วแต่ครับเขาได้เลขทูบหนึ่งสี่เก้าเนาะ ครับโอ้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
แชร์ให้หน่อยนะน้องนะครับ
อืม นะครับ
เดียวกันสองใบเหมือนกัน
สองใบเหมือนกันส่วน หมอหนุ่มก็ได้เลข รถ ของกรม ป่าไม้ เก้าเจ็ดศูนย์สี่ เก้าเจ็ดศูนย์สี่
นะครับผมคุณเลิฟเลิฟนะครับงวดที่แล้วนะครับผม
ส่วนบ่าวตอยก็ได้หนึ่งสี่เก้านะครับหนึ่งสี่เก้า
สองแปดสิบใบแต่สิบเจ็ดนะครับผม
อืม
ซื้อไว้สี่ใบเท่านั้นนะไม่สิบเจ็ดซื้อไว้สี่ใบ ดีนะครับผมที่ถูก
อืม
สามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
สามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งซื้อตุนไว้นะครับผม
<laughs>
ซื้อตุนไว้เท่าไหร่นะ
เก้าเจ็ดศูนย์สี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้กันใช่ครับบ่าวต่อยบอกไปขอเลขทูบได้หนึ่งสี่เก้านะครับหนึ่งสี่เก้าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับส่วนเลข รถเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มาเก้าเจ็ดศูนย์สี่นะครับก็วนไปวนมากันนี้ครับครับ ครับนี่ครับ อ่า เราก็มาคุยกันก่อนครับ คุณเอ็นเอ็นนะครับหนึ่งเก้าแปดสามนะครับพศลุงเกิดสองห้าหนึ่งเก้าครับโอ้โหสองห้าหนึ่งเก้านะครับครับ อ่า หนึ่งสี่เก้านะเขาได้เป่าได้หนึ่งสี่เก้าหรือสี่หนึ่งเก้าอะไรก็แล้วแต่นะหมอหนุ่มตัดผมทรงนี้ล่ะเลยมีแต่สิ่งดีๆผม หมอหนุ่มตัดผมทรงนี้ล่ะเลยมีแต่สิ่งดีๆใครครับคุณประหยัดนะครับ คุณยุทธ ยุทธอะไรเดี๋ยวก่อนนะไปไหนละ มันเร็วมากเลยคุณ คุณ ยู โชยุพินคุณยุทธ คุณ ยุทธพินหรือเปล่าครับ บายสีหนึ่งคู่ห้าชั้นหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าครับผมคุณสวัสดีครับคุณลินดาครับสตอรี่ครับหมอหนุ่มพรุ่งนี้พาไป ดำนาคุณตาชาญหน่อยค่ะโอ้ครับผม อ่าสวัสดีนะครับดำนาตาชาญนะคุณลินดานะครับสตอรี่เอ็นเอ็น แล้วเกิดลุงพลนะครับ คุณไทยพิเซลหนึ่งสี่เก้าเลยครับโอ้โหหนึ่งสี่เก้าเนาะ คุณ บุญ บุญนีนะครับสี่หนึ่งเก้าแล้วครับ ครับคุณกนกวันนะครับสุดา อกนะครับปู่อยู่ตรงในก็สวยจ้าใช่ครับ อยู่ในก็สวยครับบรรยากาศสวยๆครับนี่ครับ <laughs> คุณตุ๊กนะครับหมอหนุ่มงวดนี้ได้เลขอะไรเอาตามความรู้สึกแล้วเลยครับ <laughs> จ้า ครับคุณตุ๊กครับสู้ๆครับคุณอานง กาเล็กหานะครับสวัสดีครับใจ สวัสดีครับน้องหมอหนุ่มสวัสดีครับคุณตุ๊กสู้ๆครับคุณยุทธ ยู ยุพินนะครับคุณยุพินหรือเปล่าเนาะฝนตกแรงจังใช่ครับเมื่อกี้ฝนตกแรงตอนนี้ฝนเบาแล้วครับฝนเบาแล้วครับก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในตอนนี้นะครับ